สวัสดีครับ วันนี้ไร่นาสวนสวรรค์ จะพามาชม เขาบอกว่าเคล็ดลับ จะให้มะพร้าวแบบ ด้วงไม่กินหรือหนอนไม่เจาะ เขาบอกว่าใช้ตะปูหรือ แก่นพยูง ตอกที่ลำต้นครับบอก จะทำให้มะพร้าวดก จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองดู พอตอก ตอนที่มารอบก่อนได้ประมาณ3 อาทิตย์แล้ว มารอบนี้จั่นออกเลยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เนี่ยจั่นเขาแทงออกมาแล้ว แถบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเขาก็น่าจะได้เวลาเขาแล้ว เพราะว่ามัน5 ปีกว่าแล้ว พร้อมพวกเขาออกหมดแล้ว นี่ครับไม่ใช่ตะปูครับ หัวน็อตเลย ตอกเขาเลย มารอบนี้แทงจั่นเลยครับ <laughs> จริงไม่จริงก็ไม่รู้ลองดูไม่เสียหายครับ คอยดูว่าเขาบอกว่าด้วงหรือ แมลงไม่เจาะ เนี่ย3 ต้นเนี่ย แทงจั่นหมดเลย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ <laughs> ดู เนี่ย หัวน็อตครับ เมื่อคืนใส่เกลือไปครับไม่ใช่ใส่ปุ๋ยพูด ผิด แถบเนี้ยเขา ยังไม่ออกจั่นเลย แรกๆงามมากเลยแถวเนี้ย แล้วทีนี้ด้วงเขามาเจาะมา กินใบก็เลยชะงักไป สามสี่ต้นนี้แทงจั่น นี่ครับ แต่จริงๆก็น่าจะ ได้เวลาเขา ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าจริงไม่จริงก็ลองดูไม่เสียหายครับ ต้นนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้ แถบนี้ตอกทุกต้นเลยครับ แต่พวกนี้เขาออกลูกไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามไร่นาสวนสวรรค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ